ส่วนเทนนิสนานาชาติ ITF ก็ได้แชมป์ในประเภทคู่ทั้งชายและหญิงแล้วครับ การแข่งขันเทนนิสนานาชาติ W35 ในรายการ ITF World Tennis Tour Presented by SAT ชิงรางวัลรวมประมาณกว่า 1 ล้านบาท ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี หญิงคู่รอบชิงชนะเลิศพันนินโควาพิทักษ์เทศนักหวดไทยจับคู่กับยูกิไนโตะจากญี่ปุ่นลงสนามในฐานะคู่มือ 2 ของรายการเจอกับ รัชมิกาพามิดิปาตีและก็ไวเดฮีชอทารีคู่มือ 3 ของรายการจากอินเดียครับและก็เป็นคู่จากอินเดียครับโชว์ฟอร์มเยี่ยมชนะไป 2 เซตรวด 6-4 6-3 คว้าแชมป์รับเงินรางวัลประมาณ 60,000 บาท แล้วก็คะแนนสะสมโลก 35 คะแนน ส่วนพันนินรองแชมป์หญิงคู่ของพันนินนะครับได้รับเงินรางวัลไปประมาณ 30,000 บาท และก็ คะแนนสะสม 23 แต้มครับ ส่วนทางด้านเทนนิสนานาชาติ M15 รายการ ITF Men's World Tennis Tour นะครับชิงรางวัลรวมประมาณกว่า 500,000 บาทที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีชายคู่รอบชิงชนะเลิศธนเพชรชันทะจับคู่กับยุทธนาเจริญผล 2 นักหวดไทยนะครับเจอกับ เอ็มลิฟกี้ฟิตริอาดีและก็คริสโตเฟอร์รุงกัดจากอินโดนีเซีย ปรากฏว่าคู่หนุ่มไทยสู้เต็มที่แล้วแต่ถ้าต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหว แพ้ไป 0-2 เซตนะครับ 2-6 4-6 ธนเพชรและยุทธนาได้รองแชมป์รับเงินรางวัลประมาณ 18,000 บาทและคะแนนสะสม 8 แต้มส่วนคู่อินโดนีเซียรับเงินไปประมาณกว่า 30,000 บาทแล้วก็คะแนนสะสมอีก 15 คะแนนครับ